ส่วนวันนี้เราจะปิดท้ายด้วยเรื่องของข่าวดีจาก True Visions นะคะ เราจะขอเชิญทุกๆคนเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับประสบการณ์สุดล้ำในงานที่ต้องบอกว่าเจ๋งมากของเรานะคะกับ
อ่ะ ครับ
Visions Ahead Magenta Night Party นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นงานปาร์ตี้ที่ต้องบอกว่าเลิศมากคุณผู้ชม
จริงจริง
จะมีซูเปอร์สตาร์จากทุกวงการ
อืม
คนดังระดับโลกและคนนี้ดิฉันกรี๊ดมากขอบอก
ใคร
Chord Overstreet จาก Glee คนนี้เขาได้รับฉายาที่แบบหน้าตาคล้ายๆจัสตินบีเบอร์เขาแบบร้องเพลงอะไรอย่างนั้นด้วย
โอ้ ย เออของคุณฝรั่งใช่ไหมของผมเออเออของผมมีอัปเดตกับสาวเกาหลีซีรีส์คนนี้ดังมากกับยุนอึนเฮ
ที่ปากใหญ่ๆ <laughs> อานามาด้วย
เออนะฮะมีเยอะแยะมากมายนะฮะเช่นนักมวยระดับตำนานอย่างริดดิกโบนะครับ
ค่ะ
พอลเวสลีย์พระเอกสุดหล่อจากซีรีส์ Vampire Diaries ก็มานะครับบ๊อบบี้ชินพ่อครัวมือหนึ่งจากช่อง
พอเวสลีย์มาด้วยเหรอเธอ
TLC ก็มา
และแน่นอนนะคะ ดาราซุปตาจากเมืองไทยของเราอนันดา บอยปกรณ์
อืม
ออมสุชา ปูปรยา แล้วก็ยังมีศิลปินดาราอีกมากมายที่จะมาปรากฏตัวกันบนพรมสีชมพูมาเจนต้าพิงค์ของเราเนี่ยนะ
ใช่แล้วนะครับก็มาจากหลากค่ายทุกสังกัดกันเลยทีเดียวนะครับงานนี้จะมีขึ้นนะครับในวันพฤหัสที่
ค่ะ
16 พฤษภาคมเร็วๆนี้จะมีแล้วนะฮะตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม
ใช่แล้วค่ะ ไปเจอกันที่ Royal Paragon Hall 1-2 นะคะ ชั้น 5 ศูนย์การค้าสยาม
ครับ
Paragon นั่นเอง แล้วก็พิเศษมาก
อืม
ๆสำหรับสมาชิก True Visions นะคะ ไปร่วมพบประสบการณ์สุดล้ำครั้งนี้ก็จะได้ลุ้นในเรื่องของการเป็น Meet and Greet นะคะ
อ่า
กับหนุ่มสุดฮอตจาก Glee ของดิฉันด้วย
เออคุณไม่ได้ไปคุณไม่ได้เจอนะ
ฮะ
เนี่ยเขาให้สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก True Vision
ฉันก็เป็นสมาชิก True Visions ทำไมล่ะ จะเป็นยืนด้วย
<laughs> คุณต้องไปทำงานตรงนั้น
จะทำงานเสร็จฉันก็เดินเข้าไปเนียนๆข้างหลังทำไมล่ะ
<laughs> โอเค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 ยอมยอมยอม นะฮะ
50 ท่านเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปร่วมสนุกกันได้ทาง facebook.com/truevisions แต่คืนนี้จะคลิกเข้าไปเลย
อ่ะนะครับ